เป็นการเผาไม่ว่าที่โยมเผาถวายเขาเรียกบายศรีพญานาคมันก็เป็นสมมติที่มนุษย์สร้างขึ้นแต่เมื่อจมไปในกองไฟแล้ว มันจะไม่มีคำว่าบายศรีพญานาค ล้วนแต่เป็นวาจาที่มนุษย์ปรุงแต่งกันขึ้นมาทั้งนั้น มันไม่มีอะไรยั่งยืนมันไม่มีอะไรเที่ยงแท้ แต่เพื่อการประคองอยู่ใน ธรณีธาตุดินนั้น ก็ต้อง ประคับประคองกันไป อะไรที่จะ ยึดมากเกินเกินไปในสังขารของมนุษย์ยึดมั่นในวัตถุ ใดๆในโลกานี้ทำให้ทุกข์นะ ก็เผาไปมั่งเผาภายนอกแล้วก็เผาภายในใจเราจิตใจจะได้ขัดเกลากิเลสและตัณหาเป็นสงสาวกของพระศาสดา ตามรอยพระอริยเจ้า ผู้ลดละกิเลส สาธุเจริญพรข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาพระพุทโธพระธัมโมสังโฆเป็นที่พึ่งที่ระลึกของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาพระพุทโธพระธัมโมพระสังโฆเป็นที่พึ่งที่ระลึกของข้าพเจ้าข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาพระพุทโธพระธัมโมพระสังโฆไฟนี้ก็เป็นไฟศักดิ์สิทธิ์ขอบูชาแด่พระโพธิญาณพระพุทธังพระธัมมังพระสังฆังขอให้พระแม่ธรณีจงนำเอากุศลเอา เกี่ยวกับดวงจิต เกี่ยวกับ ดวงวิญญาณ ให้ไปสู่สัมปรายภพ อันไหนที่ญาติโยมได้ถวายมาก็เผาให้กับดวงวิญญาณ เพื่อให้เขาให้เจ้ากรรมนายเวรเจ้าที่เจ้าทางเจ้าผาเจ้าเขาเจ้าภูมิเจ้าผาเจ้ากรรมนายเวรต่างๆได้ เผาเลย ก็คือเผาไป ก็คือการลดละกิเลสภายในจิตใจ ของมนุษย์ต่างๆทั้งหลาย มนุษย์ ญาติโยมได้เห็นแล้ว
นี่ครับอ่ะ
เจริญพร ใช้ปะล่ะ
มันเยอะแยะ
เยอะแยะก็เผาไปให้ครูบาอาจารย์เนาะ อันนี้ขาบาทแล้วก็เผาไป มีเยอะแยะแล้วก็เผาไปลดละกิเลสนะเจริญพร